นักร้องกับเรื่องความรัก 3-4 คนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์อยากจะให้สติสังคมไทยอะไรยังไงบ้างไหมคะ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้เรากลับมายึดกายวาจาใจอันสุจริตคือถ้าเราเอาธรรมะพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งในการดำเนินชีวิตแล้วมีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อความบาปไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้แต่เราเนี่ยไปโฟกัสกับเรื่องเพ้อเจ้องมงายไร้สาระเราไปโฟกัสกับความเชื่อมากเกินไปจนลืมอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเรามัวแต่ไปแก้ไขความทุกข์ในชีวิตตัวเองจนลืมแก้ไขสันดานตัวเองเรามองเห็นแต่ความทุกข์ตัวเองแต่ไม่เคยมองเห็นความทุกข์ของคนอื่นเรามองเห็นแต่การเอาแต่ประโยชน์ของส่วนตัวส่วนตนเองเอาแต่ประโยชน์ของความรักเขาเรียกอะไรความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเองเป็นที่ตั้งจนลืมไปว่าเรากำลังสร้างเหตุปัจจัยในการเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นให้ได้ยากอย่างในกรณีที่กำลังเป็นปัญหาทางสังคมอยู่ในปัจจุบันเพราะเราเห็นแก่ตัวเองจนลืมเห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นเพราะเราเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองเพียงฝ่ายเดียวจนลืมเห็นไปว่าคนรอบข้างเรากำลังเกิดความทุกข์จากการกระทำทางกายวาจาใจอันทุจริตของตัวเราเองดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนในสังคมมีสติเรากลับมาสำรวจตัวตาไม้ทั้งท่อนในตาของตัวเองยังเอาออกไม่ได้แต่คิดจะไปเขี่ยขี้ฝุ่นขี้ผงในดวงตาของคนอื่นเขาเอาไม้ทั้งท่อนในตาตัวเองออกก่อนก่อนจะไปเที่ยวด่าละลานชาวบ้านเขาว่าคนนู้นผิดคนนู้นถูกก่อนที่จะไปตำหนิติติงคนนู้นว่าไม่ควรพูดแบบนี้ไม่ควรทำแบบนี้กลับมาตำรวจสวดตากลับมาแก้ไขพฤติกรรมตัวเองจบที่เรามันเบาที่สุดแล้วมันไม่มีใครที่จะสามารถแก้ไขคนอื่นแก้ไขคนอื่นประโยชน์ย่อมตกแก่คนอื่นแก้ไขตนเองประโยชน์ย่อมตกแก่ตนเองดังนั้นพยายามกลับมาปรับปรุงแล้วยอมรับทุกอย่างว่าเมื่อเราผิดยอมรับตามความผิดสำรวมระวังอย่ากลับไปทำความผิดนั่นอีกแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองใหม่อย่าดันทุลังอย่าแถไถว่าตัวเองไม่ผิดผิดก็ยอมรับสมควรต่อทำเราจะมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นส่วนใครที่ดีอยู่แล้วทำความดีนะรักษาความดีนั้นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ที่สุดแล้วท้ายที่สุดให้พวกเราทุกคนกลับมาศึกษาในหลักคำสอนพระเจ้า อยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและความเป็นจริงอย่าไปเพ้อเจ้ออย่าไปงมงายไร้สาระกับสิ่งที่หาเหตุผลไม่ได้อย่าไปยึดโยงกับคำว่าสบายใจสบายใจให้เราอยู่กับความจริงเมื่อเราอยู่กับความจริงความจริงนั่นแหละจะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตความจริงนั่นแหละจะเป็นความสบายใจที่สุดเพราะถ้าเรายอมรับความจริงทุกๆเรื่องได้เราจะสบายใจกับทุกเรื่องได้แต่ถ้าเรามัวแต่ไปวิ่งหาสร้างความสบายใจภายนอกแต่ไม่สร้างความสบายใจภายในคือความจริงสุดท้ายแล้วเราจะหนีความทุกข์จากความจริงนี้ไม่ได้เพราะเราต้องอยู่กับความจริงไปตลอดจนวันตายเราไม่สามารถเดินหนีจากมันได้แต่เราเอาความสบายใจมาหลอกลวงตัวเองเพื่อให้เราสบายใจชั่วครั้งชั่วคราวมันแก้ไขความทุกข์ในชีวิตไม่ได้เพราะฉะนั้นขอให้กลับมาอยู่กับความจริงอยู่กับปัจจุบันอย่าไปอยู่กับอดีตอย่าไปรอคอยอนาคตเพราะปัจจุบันคือสิ่งที่จะส่งผลต่ออนาคตที่จะเกิดขึ้นตั้งสติศึกษาหลักคำสอนปฏิบัติกายวาจาใจของตัวเองให้สุจริตแล้วชีวิตจะมีความสุข
สาธุค่ะอาจารย์
อนุโมทนา
จริงๆนะวันนี้อาจารย์ให้สติเราหลายเรื่องด้วยเหมือนกันนะคะอย่างเรื่องของข่าวดังนี่ดิฉันเชื่อว่าคนเนี่ยสนใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะถึงจะมองว่าไร้สาระไม่มีประโยชน์อะไรก็ตามแต่คนไทยต้องยอมรับสนใจทั่วบ้านทั่วเมืองแต่สุดท้ายสิ่งที่อาจารย์บอกกลับมาสนใจท่อนไม้ในดวงตาของเราไปมองคนอื่นไปว่าคนอื่นสำรวจตัวเองหรือยังว่าเรามีอะไรผิดพลาดอะไรที่ไม่ดีเราดีพอหรือยังรวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นหมอดูไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัตินู่นนี่นั่นอะไรมากมายเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ฟังได้แต่เราต้องอยู่กับความจริงอยู่กับปัจจุบันโฟกัสให้มันถูกจุดฟังเป็นคำเตือนได้ค่ะคุณผู้ชมแต่เราก็ต้องไปหาคำตอบในเชิงอื่นๆที่เขาเป็นหลักการทางวิชาการของเขาธรณีวิทยาอุตุนิยมวิทยาประเทศญี่ปุ่นเขาเตือนว่าไงรอบโลกเขามีคำเตือนอย่างนี้ไหมน้ำท่วมภัยพิบัติอะไรมันเกิดได้เพราะมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นธรรมชาติเพียงแต่ว่าเราจะเรียนรู้อยู่ร่วมกับมันและอยู่รอดปลอดภัยให้มากที่สุดได้อย่างไรนี่คือการโฟกัสที่ถูกจุดวันนี้นะคะ
ถูกต้อง